เจ๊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 ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เซาเฮ็ดเวียกก่อน มาเก็บค่าเลข จ่ายมาทุกบาท โอ้ย อีห่าตายดับตายวายมึงเอ้ย จะแม่นมึงมาเก็บเร็วคักดอกอีสันดาน กูบ่มีดอก กูเก็บเงินไปใส่นั่นใส่นี่อยู่หลายอย่างอยู่ เวียกก็หลายอยู่ เอ้ย เจ้าบ่ต้องมาอธิบายหยังให้ข่อยฟังดอก ข่อยบ่อยากฟัง จ่ายเงินข่อยมาเลย ข่อยสิส่งเจ้าเขานี่ เร็วๆ โอ้ย กูยังบ่มีเงิน กูบ่ถืกเลขแหม โอ้ย มันสิบ่ถืกได้จังใด เจ้าคือบ่ซื้อโตมันถืก ข่อยถามแน่ เจ้าคือโง่แท้ เคยฝันอยู่บ่ ข่อยถามแน่ ฮะ เคยฝันแม่นบ่ ไปหายืมคนให้ข่อยเลย เร็วๆ จังใดข่อยก็สิเอามื้อนี้ ข่อยสิเก็บค่าเลข โอ้ย ก็ยังว่าตอนนี้น่ะ กูเก็บเงินไว้เกี่ยวข้าวอยู่ เวียกกูก็หลายอยู่ เงินกูน่ะมันต้องใช้เกี่ยวข้าว เข้าใจอยู่บ่ กูบ่มีเงินจ่ายมึงดอก เข้าใจบ่ เจ้าบัดสิไปซื้อหาสิแตกบ่นี่ คือว่าเก็บเงินไว้เฮ็ดเวียก ถามแน่ กูขึ้นแล้วมื้อนี้ กูขึ้นแล้ว มันบ่แม่นหน้าที่กู จ่ายเงินมา โอ้ย ก็ยังว่ากูบ่มี ก็ยังว่ากูบ่มี ถ้ากูมี กูสิไปจ่ายให้ดอก มันบ่ได้ มันต้องจ่ายตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เวลานี้ มันบ่มี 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 เมือ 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 มันคือสิบ่มีเดี๋ยวนี้ ไสกระเป๋าเจ้าอยู่ไส เจ้าเสื่องกระเป๋าไว้ไส ข่อยสิไปค้นเบิ่ง ห้วย อีห่านี่แหม มึงเว้าบ่รู้เรื่อง กูสิเจอตีนกูได้เนาะ มา กูอยากเจอตีนเหลือเกิน ว่าแต่กูได้เงินเนี่ย กูเจอตีนก็ได้ เอาเงินมา บ้า อีห่านี่ โอ๊ย ฟังให้รู้เรื่อง อีเป็ดมึง มึงก็นะ เรียกเจ๊กับกูมา โอ้ เออ เออ ข่อยยอมแล้ว เออ เดี๋ยวข่อยมื้อใหม่ เดี๋ยวมื้อใหม่ข่อยสิมาเก็บใหม่ เออ โอเค ไปเลย หากกูมีกูสิไปจ่ายเอง เออ จ้า จ้า